มาต่อกันที่ราศีกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไพ่ประจำตัวนะคะไพ่ตรงกลางเนี่ยเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เรื่องร้ายก็จะกลายเป็นดีนะคะ แล้วก็เรื่องดีๆเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะตกเป็นเรื่องร้ายได้ แต่ว่าเปิดภาพไพ่โดยรวมของแบบเรื่องอื่นๆแล้วเนี่ยเขาตูคิดว่าเดือนนี้เนี่ยเรื่องร้ายมักจะกลายเป็นเรื่องดีได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เดือนนี้โดดเด่นมากเนื่องจากว่าเราได้ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศถึง 3 ใบนะคะ ทั้งการเดินทางไปต่างประเทศ การได้ทุนไปต่างประเทศ การเจอคนต่างชาติที่ถูกใจนะคะ The Chariot Wheel of Fortune The Emperor 3 ใบนี้เป็น 3 ใบที่มีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ใครที่กำลังจะต้องมีการสอบด้านภาษานะคะทำงานที่ต้องมีการแบบไปต่างประเทศ บริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะ คนต่างชาติ หรือว่าเป็นการแบบสอบชิงทุนไปเรียนต่อเมืองนอกอะไรแบบนี้เดือนนี้เรียกว่าเป็นเดือนที่เด่นมากสำหรับชาวราศีกันนะคะ เรื่องเรียนเนาะอย่างที่คุณบอกคือมีโอกาสที่จะได้ทุนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ส่วนคนที่ทำงานนะคะ งานเนี่ยจะดีมากกับคนที่ทำงานในพวกเกี่ยวกับสายการบินสิงหาคมนี้นะคะ คนที่อาจจะหยุดบินมานานอาจจะมีโอกาสได้กลับไปบินในเดือนนี้นะคะแบบสายการบินอาจจะเปิดมากขึ้น เรื่องการเดินทางจะดีมากขึ้นนะคะ การทำงานด้านโลจิสติกการขนส่งจะดีมากในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นงานอื่นๆนะคะ เดือนนี้อาจจะทำงานหนักนิดนึง แต่เป็นการทำงานหนักที่เรารู้ว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันมีเป้าหมายเป็นความสำเร็จเนาะเพราะมี Wheel of Fortune อยู่นะคะ ก็เดือนนี้เหนื่อยแต่ว่าคุ้มนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ส่วนเรื่องเงินนะคะ Wheel of Fortune มันก็เป็นการใช้เงินแบบเขาเรียกว่าใช้เงินสนุกอะ่ะ เพราะว่าเงินมันมีให้ใช้นะ มันไม่ได้ขาดมือ หลายๆเดือนที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่าเงินมันไม่ค่อยมีให้ใช้แต่เราอยากใช้ แต่เดือนนี้มันคือการที่มีเกณฑ์ที่เราจะได้แบบโชคลาภเล็กๆน้อยๆ Wheel of Fortune เนาะ มันเป็นเรื่องของแบบโชคลาภอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เดือนนี้เราอาจจะแบบอยากได้กระเป๋าใหม่ รองเท้าใหม่อะไรแบบนี้นะคะ เดือนนี้คือใช้เงินแบบสนุกมากนะคะ มีความสุขแล้วก็แบบไม่ติดขัดด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังจะต้องทวงเงินใครนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องแบบตามเรื่องเงินเยอะนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราปล่อยมานานหลายเดือนมากแบบไม่ค่อยได้ตามอะไรมากนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องแบบไปตามจิกนิดนึงในเรื่องของเงินที่มีการยืมไปเนาะถึงจะมีโอกาสที่จะได้นะคะ ที่เรื่องความรักบ้าง ความรักเดือนนี้นะคะ คนโสดไปโหลดแอปเลยนะคะ ต้องไปไถแล้วนะคะ สักหนึ่งแอปเพื่อให้ได้แบบว่าคนรักมานะคะ ซึ่งเดือนนี้มีโอกาสที่จะเจออย่างที่เขาดูบอกเจอคนต่างชาติที่ถูกใจเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ชอบแบบเป็นแนวต่างชาตินะคะ ก็อาจจะได้เจอผู้ชายที่แบบเข้ามาจีบเราแบบคิดจริงจังนะคะ แบบรักจริงหวังแต่งอะไรแบบนี้นะคนนี้ถูกใจแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ดีนะคะ แต่นิดนึงเลยก็คือด้วยไพ่ The Emperor เนี่ยคือเขาเป็นคนที่มีความแบบเป็นตัวของตัวเองเนาะเขาเนี่ยสามารถที่จะจีบเราเนี่ยได้อยู่พักหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราดูแบบไม่ค่อยเล่นด้วย ไม่ค่อยมีใจแบบถ้าเล่นตัวเยอะเนี่ยเขาอาจจะถอดใจง่ายเพราะคนเนี้ยคือเขาไม่ได้เป็นคนมีความอดทนเยอะนะคะ ถ้าชอบก็แสดงตัวเลยค่ะ จะให้เลิกอ่านดวงคนโสดนะคะเป็นอ่านดวงคนมีคู่สักทีเนาะส่วนคนมีคู่นะคะ เดือนนี้เนี่ย คือด้วยความที่คนที่เราคบอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ยค่อนข้างที่อาจจะไม่ใช่คนหวานๆมากนะคะคือเป็นคนที่คือโฟกัสเรื่องงานกับความมั่นคงในชีวิตมากๆนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แสดงออกในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถือว่าอยู่ด้วยกันได้ดีก็ยังรักกันดีอยู่เนาะก็อาจจะต้องหาโอกาสในการแบบออกไปเที่ยวกันบ้างนะคะแบบมีโอกาสพิเศษพิเศษจัดเซอร์ไพรส์อะไรให้กันบ้างก็น่าจะทำให้ความรักแบบดูโอเคขึ้นเนาะส่วนเรื่องสุขภาพนะคะเดือนนี้อันนี้คือแข็งแรงมากจริงๆนะคะช่วงนี้ใครอยาก firm หุ่นฟิตหุ่นอันนี้เป็นโอกาสดีมากเป็นไพ่ The Sun นะคะสุขภาพไม่น่าเป็นห่วงเลยและไพ่ใบอื่นๆก็สวยหมดเลยถือว่าเป็นโชคดีมากของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ค่ะ